ในคลิปนี้เราจะมารู้จักกันครับว่า NFT คืออะไร และมันมีโอกาสทางธุรกิจมหาศาลได้ยังไง และก็ทำไมมันถึงเป็นสวรรค์ของนักออกแบบครับ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยไปลอง search คำว่า NFT คืออะไรเนี่ยก็จะได้ความหมายว่า non fungible token นะครับ ฟังดูแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องยังงงยังสงสัยอยู่ ผมจะขอมาอธิบายแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเข้าใจภาษาคอมก็เข้าใจได้อย่างนี้แล้วกันนะฮะ ไฟล์ NFT เปรียบเสมือนไฟล์ดิจิตอลนะครับที่ มี DNA อยู่ข้างในเหมือนมนุษย์เนี่ยฮะที่มี DNA พอมี DNA แล้วเนี่ย DNA สามารถระบุได้ว่าเราคือใคร ไม่มีทางซ้ำกันได้ ตรวจสอบได้ว่าใครคือใคร และที่สำคัญไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลนี้ได้ครับ และข้อมูลนั้นเก็บอยู่ที่ตัวเราด้วย เพื่อนๆลองคิดตามนะฮะ แล้วไฟล์ดิจิตอลทุกวันนี้มันต่างกับไอ้ NFT ที่มี DNA ยังไง ไฟล์ดิจิตอลทุกวันนี้ไม่มี DNA ฮะ พอเราสร้างไฟล์ดิจิตอลขึ้นมาเนี่ย มันสำเนาเหมือนกันหมดทุกๆไฟล์ไม่สามารถระบุได้ว่าใครอ่ะคือเจ้าของ ตรวจสอบได้ยากมากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เรียกว่าต้องจ้างนักสืบกันทีเดียวว่าใครคนสร้างไฟล์นี้เป็นไฟล์แรก เพื่อนๆลองคิดตามเนาะเราอาจจะไปถ่ายภาพสวยๆนะฮะแล้วเราไปโพสต์ขายหรือว่าไปโพสต์ไปแชร์ในอินเทอร์เน็ตนะฮะสักพักหนึ่งรูปนี้ก็ถูกแชร์เป็นหมื่นๆพันๆนะฮะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วรูปนี้เป็นของนาย A นาย B ถ่ายซึ่งเราไม่ได้เป็นคนถ่ายเฉยเลยนะเราจะไปเรียกร้องว่าเฮ้ยมาตรวจสอบสิว่าฉันคือต้นฉบับเนี่ย ยากมากๆนะฮะหรือบางคนเนี่ยมาเป็นศิลปินนะวาดรูปขายอาจจะโพสต์ขายในเว็บที่เขาขายทางอินเทอร์เน็ตนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูก save ออกมา ได้อยู่ดีนะฮะแล้วก็โอเคอาจจะ save มาได้เนี่ยบางทีถ้าเกิดแล้วเราลบรูปนั้นออกจากในร้านค้านั้นแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ยากเลยที่จะตรวจสอบว่าเฮ้ยไฟล์เนี้ยใครคือต้นฉบับใครคือเจ้าของตัวจริงถูกไหมฮะ นะฮะหรือว่าอย่างเช่นเราอาจจะแบบมีโพสต์บทความไอเดียเจ๋งๆเนี่ยลงในอาจจะลงในโซเชียลอะไรแบบนี้นะฮะ สุดท้ายก็ไม่มีใครระบุได้ครับว่าต้นตอนนี้เอามาจากใครนะฮะแต่ยังคงเคยได้ยินข่าวเรื่อง NFT นะแจ็คดอร์ซี่ฮะผู้ก่อตั้ง Twitter เนี่ยเขาสามารถโพสต์ตัวข้อความ NFT ที่เป็นทวิตแรกของเขาได้ฮะระบุความเป็นเจ้า เขาสามารถระบุความเป็นเจ้าของได้ว่าเฮ้ยเขาเนี่ยคือ เจ้าของตัวข้อความนี้จริงๆนะฮะพอเป็นคนซื้อไปนะฮะ ข้อมูลนี้ก็ถูกตรวจสอบได้ฮะว่า ถูกสร้างครั้งแรกด้วยแจ็คดอร์ซี่แล้วก็เปลี่ยนมือมาหนึ่งครั้ง อะไรแบบนี้เป็นเจ้าของคนใหม่แล้วนะฮะแต่สุดท้ายก็ยังรู้อยู่ดีว่าเราซื้อมาจากใครถูกส่งต่อมาจากใครจะกี่เป็นทอดกี่ทอดกี่ทอดมันเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้หมดเลยและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ด้วยเหมือน DNA นะฮะพันธุกรรมที่เราเชื่อมมันมาหลาย generation ไฟล์ดิจิตอลนี้ก็ทำได้เหมือนกันนั่นเอง แล้วคราวนี้พอไอ้ไฟล์ดิจิตอลมันมี DNA แล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วมันแบบว่ามาสร้างมูลค่าทางธุรกิจได้ยังไงนะฮะหรือว่ามันมาเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างไรนะฮะก็เพื่อนๆลองคิดตามดูนะสมมุติว่าสินทรัพย์หรือว่าสินค้าหรือว่า สิ่งของอะไรเนี่ยที่มันสามารถที่จะระบุความเป็นเจ้าของได้เนี่ยมันจะสร้างมูลค่าได้ อย่างเช่นอะไรฮะสมมติเพื่อนๆซื้อที่ดินแล้วกันเพื่อนๆเป็นเจ้าของที่ดินนะฮะ เรามีโฉนดที่ดินถูกต้องอยู่ในกรมที่ดินถูกไหมฮะเราสามารถที่จะอ้างอิงความเป็นเจ้าของแล้วก็ไปสามารถไปอะไรครับไปขายต่อได้ นะฮะ หรือว่าไปปล่อยเช่าได้สมมุติว่าเราจู่ๆเราไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงเราไปปล่อยเช่าใครจะมาเช่าฮะพอเขาตรวจสอบปรากฏไม่ใช่เจ้าของจริงเขาก็ไม่เช่าแล้วถูกไหมฮะหรือว่าเฮ้ยเราบอกจะขายที่ดินนะเขาก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินหรือเปล่า ถ้าหากไม่เจ้าของที่เราจะไปสามารถขายได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าไม่มีหน่วยงานไหน มาตรวจสอบมาเก็บข้อมูลว่าใครคือเจ้าของที่นะฮะก็คือตายเลยก็คือไม่มีมูลค่าอะไรเลยเหมือนพวกไฟล์ดิจิตอลในปัจจุบันนั่นเองนะฮะ พอมาพูดถึงเรื่องการเก็บข้อมูลเนี่ยเรื่องนี้ผมก็อยากขยายความเหมือนกันเพราะว่ามันคือหัวใจหนึ่งของพวกระบบบล็อกเชนที่เป็นต้นกำเนิดของตัว NFT เหมือนกันนะครับอย่างข้อมูลที่ยกตัวอย่างฮะว่าข้อมูลที่เราเก็บเรื่องที่ดินที่อยู่ในกรมที่ดินเนี่ย ถามเพื่อนๆดูฮะว่าจริงๆปลอดภัยไหม อันนี้ผมไม่ได้มาโจมตีว่ากรมที่ดินเขาทำงานไม่ดีหรืออะไรนะผมพูดถึงระบบนะฮะสมมุติว่าจู่ๆนะฮะเกิดสงครามขึ้นมานะฮะข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์ถูกทำลายหมดเลยสมมุตินะฮะสมมุติแล้วก็ paper ทุกอย่างที่อยู่ที่เราเก็บไว้มันสมมุติมันหายไปหมดเลยแบบนี้ฮะ เราสามารถอ้างได้ไหมครับว่า ที่ดินที่เราถือครองอยู่เนี่ยอันนี้เป็นของเราคงต้องตรวจสอบกันยากน่าดูเลยถูกไหมฮะว่าฉันคือเจ้าของที่ดินตรงนี้นะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันเก็บอยู่เพียงแค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ถูกไหมฮะ หรืออย่างเช่นเรื่องของการเงินนะฮะ อย่างเมื่อเก็บอยู่ในเงินสีนู้นสีนี้อย่างเงี้ยฮะ คงเคยได้ยินใช่ไหมฮะจู่ๆข้อมูลสมมติเรามีเงินอยู่1ล้านบาทปรากฏว่าถูกแฮกเกอร์แฮกข้อมูลไป หายไปเฉยๆอย่างเงี้ยฮะ1ล้านบาทเหลือ 1,000 บาทแบบนี้ฮะโหก็ ตรวจสอบกันยากน่าดูเลยถูกไหมฮะว่ากว่าจะไปรู้ว่า มันหายไปได้ยังไงสุดท้ายบางทีบางธนาคารก็ต้องชดเชยบางทีเอาคืนไม่ได้ฮะก็ต้องมาชดเชยให้กับลูกค้าเป็นต้นนะฮะซึ่งเพราะว่ามันแฮกเงินยังปลอดภัยต่ำเพราะว่ามันถูกเก็บอยู่ในเพียง center เดียวนะฮะ แต่ด้วยระบบบล็อกเชนเนี่ยครับ มันปลอดภัยตรงที่ว่ามันไม่ใช่ว่าคอมพิวเตอร์มันมีความปลอดภัยสูงเลยนะฮะแต่มันไม่ได้เก็บอยู่ในที่ที่เดียวฮะมันเก็บอยู่หลายที่อยู่คอมพิวเตอร์เป็นแบบหลายพันหลายหมื่นเครื่องอย่างเงี้ยฮะ ฉะนั้นเนี่ยข้อมูลมันหายไปแค่ ถูกแฮกแค่เครื่อง2เครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อข้อมูลที่สูญเสียไปนะฮะแล้วก็จริงมันก็แฮกได้ยากมากๆด้วยฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยอ่ะมันเลยสูงมากๆนะฮะมันเลยทำให้ข้อมูลที่เราเก็บไว้เนี่ยมันเลยปลอดภัยมากฉะนั้นเนี่ยก็เลยโยงมาที่เรื่องของการเก็บคุณค่าของ NFT เป็นถ้าหากว่าไฟล์ NFT เนี่ยนะมันถูกสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมันมีมูลค่าแล้วเนี่ยมันยากเหลือเกินที่มันจะสูญเสียมูลค่าได้แต่การที่โดนแฮ็กข้อมูลไปไฟล์มันหายไปอะไรมันแทบจะหายไปไม่ได้เลยเพราะมันถูกเก็บอยู่ในพื้นฐานของระบบบล็อกเชนที่มีความปลอดภัยสูงในการเก็บข้อมูลนั่นเองทีนี้เนี่ยพอเราเข้าใจแล้วว่า NFT เนี่ยมัน ระบุความเป็นเจ้าของได้นะครับตรวจสอบได้ครับก็คือใครก็ได้เข้าไปตรวจสอบเลยว่าเฮ้ยใครซื้อมาจากกี่ทอดแล้วใครคือคนต้นฉบับมือแรกอะไรแบบนี้นะฮะแล้วสุดท้ายก็คือแก้ไขไม่ได้พอมันมี3อย่างองค์ประกอบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะมาเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยมันจะกระทบหลักๆอยู่3เรื่องครับ เรื่องแรกครับก็คือ มันจะทำให้ อะไรก็ตามที่ เป็นสินค้าหรือเป็นของที่มันแบบมีคุณค่าทางจิตใจเนี่ย มันสามารถจะไปอยู่ในรูปแบบของไฟล์ดิจิตอลได้แล้ว เช่นอะไรครับเมื่อก่อนของที่มีมูลค่าทางจิตใจนะครับอย่างเช่นอย่างภาพวาดงานศิลป์เนาะอย่างยุค ภาพวาดโมนาลิซาครับ นะลีโอนาร์โด ดาวินชีวาดไว้เนาะเป็นรูปคือรูปที่แท้จริงเนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลประเมินค่าแทบไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าถึงแม้จะมีคนมาวาดโมนาลิซาเนี่ยได้สวยกว่าลีโอนาร์โดก็ตามนะฮะ ก็ไม่สามารถจะขายแพงเท่ากับลีโอนาร์โดวาดได้แล้วนะฮะหรือว่าจะวาดได้เหมือนเป๊ะถ้าเกิดมาตรวจสอบแล้วพบว่ามันไม่ใช่ของลีโอนาร์โดวาดเนี่ย ก็ไม่แพงแน่นอนถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเพราะมีคนรู้ไงว่าอันนี้คือภาพของลีโอนาร์โด ดาวินชีที่แท้จริงถูกไหมฮะ คราวนี้พอเป็นไฟล์ดิจิตอลเนี่ยเมื่อก่อนมันตรวจสอบไม่ได้ฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะ สร้างมูลค่าอะไรแบบนี้ได้ ลองนึกสภาพดูนะฮะลองนึกภาพดูนะครับถ้าหากว่าลีโอนาร์โด ดาวินชียังมีชีวิตอยู่แล้ววาดภาพงานศิลป์ขึ้นมาแวนโก๊ะยังมีชีวิตอยู่วาดเนี่ยภาพงานศิลป์ขึ้นมานะครับแล้วทำเป็นไฟล์ดิจิตอลคิดว่าจะขายแพงได้ไหมฮะ ได้ถูกไหมฮะเราคงอยากจะซื้อภาพของแวนโก๊ะนะฮะที่เป็น digital file ถูกไหมฮะเก็บเอาไว้แล้วเก็บไว้ยังไงใครๆก็รู้ว่าเราคือ ครอบครองไฟล์ของแวนโก๊ะจริงๆถึงแม้จะมีคนมาวาดภาพเหมือนกันเป๊ะเลยแต่พอมาตรวจสอบแล้วไม่ใช่แวนโก๊ะวาดจบฮะไม่มีมูลค่าหรือว่าภาพวาดได้สวยกว่า ฮะถ้ามันเป็นเรื่องของมูลค่าทางจิตใจแล้วไม่ได้ว่าที่ความสวยมันคือความชอบถูกไหมฮะพอเราชอบคนนี้แล้วเนี่ยเราให้ค่านะเนี่ยก็เหมือนของทั่วๆไปในทุกวันนี้ของที่ใครให้ค่าเรายอมที่จะจ่ายมันนั่นเองแต่เมื่อก่อนมันทำกับสิ่งที่เป็นไฟล์ดิจิตอลไม่ได้ตอนนี้มันทำได้แล้วคราวนี้เพื่อนๆลองนึกดูนะว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะไปต่อยอดอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับลองนึกว่าเราเป็นดาราดูสินะครับเกิดเราอยากจะขายภาพส่วนตัวอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมขายภาพเราคงได้ทำได้แต่อัลบั้มนะดาราทำเป็นอัลบั้มภาพส่วนตัวถูกไหมฮะถ้าหากจะเป็นขายเป็นภาพไฟล์ดิจิตอลขายไปเดี๋ยวปล่อยต่อปล่อยต่อปล่อยต่อปรากฏว่า ก็ไม่มีมูลค่าอะไรแล้วนะฮะก็คือทุกวันนี้ก็เลยขายเป็นไฟล์ดิจิตอลไม่ค่อยได้เพราะว่าได้ไปได้แต่ประกาศปาว่าฉันเนี่ยซื้อมานะแต่ไม่มีใครตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ยากมากก็ ไม่มีมูลค่าอะไร แต่ถ้าต่อไปเนี่ย ถ้าหากว่าขายภาพเป็น NFT ล่ะ เรารู้แน่ๆเลยว่าภาพนี้เราได้มาจากดาราตัวจริง แน่นอนไฟล์นี้มีมูลค่าแน่นอน ยังสามารถขายต่อได้ถูกไหมครับเพราะตรวจสอบย้อนแบบมาได้ว่าเปลี่ยนมือมากี่มือ และต้นฉบับเนี่ยก็คือดารา ที่เป็นเจ้าของภาพนั่นเอง ถูกไหมฮะลองนึกต่อยอดดูนะว่าเฮ้ยอะไรได้อีกนะฮะที่เป็นเรื่องของมูลค่าทางจิตใจที่เราสามารถมาต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าเป็นโอกาสของเราได้ จบไปแล้วนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของสินค้าหรือของที่มีคุณค่าทางจิตใจ มันจะเป็นไฟล์ดิจิตอลได้แล้ว โอเค เรื่องที่2ครับ ของที่จำเป็นที่ต้องใช้ ที่เป็นดิจิตอล ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังนึกไม่ออก นะครับ เพราะว่ามันยังเหตุการณ์ที่เป็นแบบของจำเป็นที่เป็น digital file เนี่ยมันยังมีน้อยมากๆ มันอยู่แทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่เพื่อนๆลองนึกดูนะ ตอนนี้เพื่อนๆคนได้ยินคำว่า Metaverse ถูกไหมฮะ Metaverse ที่เป็นโลกเสมือนที่เป็นเหมือนโลกนี้อีกใบหนึ่งนะฮะ เป็นโลกในจินตนาการที่เราเนี่ยก็จะไปใช้ชีวิต ไปโลดแล่นอยู่ในนั้นในอนาคตนะครับ ถ้าหากว่าใครยังนึกไม่ออกเนี่ยลองไปดูหนังพวกเกี่ยวกับ Metaverse ดูนะครับ จะเห็นว่าที่เขาใส่แว่นปุ๊บเราไปอยู่ในโลกนึงที่เราไปเดิน ไปทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนฝูงเราได้อยู่ในนั้นนะครับ ลองนึกดูครับ พอฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเรามีตัวตนอยู่ในโลกใบนั้นถูกไหมฮะ แน่นอนครับ พอเราขึ้นชื่อว่ามีการใช้ชีวิตมีตัวตนอยู่ในโลก เราคงอยากจะได้อะไรเจ๋งๆถูกไหมฮะ ทุกวันนี้ลองนึกภาพดูนะ เหมือนเราเล่นเกมนะครับ คือใครที่มีไอเทมเจ๋งๆอ่ะ นะก็ขายได้ถูกไหมฮะ เนาะแบบว่ามีอาวุธเจ๋งๆนะฮะ นะลองนึกสมมติไม่ใช่อาวุธไม่ใช่เกม สมมติใส่เสื้อผ้าได้ สมมติเราเป็นตัวละครอยู่ใน Metaverse เนี่ย ถ้าหากว่าจะมีเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ล่ะ อย่างเช่นทุกวันนี้บริษัท Nike เริ่มทำแล้วถูกไหมฮะ รองเท้าที่เป็น digital file นั่นแหละ เป็นรองเท้าของ Nike แน่นอน มันขายได้ถูกไหมเราก็อาจจะเป็นแฟนของ Nike หรือคนที่ชอบรองเท้า Nike ก็อยากจะสวมใส่รองเท้า Nike ของจริงที่เป็นไฟล์ของจริงของ Nike ถูกไหมแน่นอนว่าอาจจะมีคนทำไฟล์ก๊อปนะ เป็นรองเท้า Nike ก๊อปขึ้นมาอยู่บนโลก Metaverse แต่แน่นอนมันไม่ภูมิใจฮะ มันไม่ cool ว่าเฮ้ยผมมาตรวจสอบปรากฏว่าเฮ้ย you ใส่ Nike ปลอมแบบนี้ใน Metaverse มันก็คงจะไม่เจ๋งถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยซื้อขายได้นั่นเอง เพราะระบุตัวตนได้ ระบุความเป็นเจ้าของได้ มี DNA อยู่ในนั้นว่าคือ Nike เป็นผู้ผลิตรองเท้านี้จริงๆ พอเห็นภาพแล้วไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองนึกดูสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เรื่องของพวกแฟชั่นพวกความ cool เนี่ยจะขายได้อันดับต้นๆก่อนเลยนะฮะ พวกแบบว่าอย่างเช่นเสื้อผ้าเนี่ย ใครแบบทำเสื้อผ้าเจ๋งๆอยู่ในโลกทุกวันนี้ฮะ ต่อไปมี Metaverse ครับ เราขายเสื้อผ้าได้ เราออกแบบลายได้ เราขายใน Metaverse ได้เลยนี่คือเสื้อผ้าของแบรนด์เรานะ แฟนๆของเสื้อผ้าใน Physical World ในโลกปัจจุบันเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะซื้อเราในนั้นได้ เขาอยากจะมีเสื้อผ้าแบรนด์ของเราใส่ที่ชอบแบรนด์ของเราอย่างเงี้ยเป็นต้นถูกไหมฮะ นะ แต่ส่วนใหญ่มันน่าจะเป็นเรื่องของ เป็นคุณค่าทางอารมณ์มากกว่า มันจะเรื่องของความใส่สบาย ความกันร้อนกันหนาวกันฝนเนี่ยมันอาจจะเริ่มไม่จำเป็นแหละ มันจะเป็นเรื่องของความชอบ ความสวย ความจินตนาการ ความเจ๋ง ความคูลอยู่ในนั้นนะฮะ เพื่อนๆลองไปต่อยอดดูนะ ว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรในนั้นได้บ้างนะครับ นั่นนี่คือความเจ๋งที่บอกว่าเป็นสวรรค์ของนักออกแบบคืออะไร มันคือตรงนี้แหละครับ คือเมื่อก่อนนักออกแบบอย่างเช่นดีไซเนอร์นะจะออกแบบเสื้อผ้า เราอาจจะอยากทำเป็นผู้ผลิตเองเนาะอยากจะขายเองเลยแต่บางทีเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากต้องไปหาโรงงานหาวัตถุดิบจะผลิตเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเนี่ยเราออกแบบได้แต่เราผลิตไม่ได้นะครับแต่ต่อไปนักออกแบบฮะ จะขายของที่ออกแบบได้เลย ถูกไหมฮะเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องผลิตแล้วออกแบบเสร็จขายได้เลยนะครับ โอ้โหพอเห็นโอกาสหรือยังครับ มันกว้างมากๆเลยนะฮะและจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ใช่แค่วงการเสื้อผ้านะ ลองคิดดูเนี่ยตอนนี้ คงเห็นการซื้อขายที่ดินใน Metaverse กันบ้างแล้วนะ step ต่อไปเลยนะฮะหลังจากซื้อขายที่ดินกันจนเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะมีการสร้างตึกนะทุกวันนี้ก็เริ่มมีการเอาตึกไปวางบนที่ดินแล้วนะฮะ ก็มีความแข่งกัน cool นะมีความแข่งกันนะว่าตึกใครสวยตึกใครเท่ตึกใครเจ๋งแน่นอนว่า ไม่ได้มีใครไม่ได้ทุกบริษัทที่มีนักออกแบบตึกสถาปนิกอยู่ในบริษัทนะฮะ เขาก็ต้องไปจ้างคนออกแบบ นี่คือสวรรค์ของนักออกแบบอีกแล้วนะครับสถาปัตย์สถาปนิกนะฮะที่ออกแบบได้ปกติแล้วออกแบบอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าออกแบบเสร็จจะไปสร้างตึกให้กับลูกค้าเนี่ยโหต้องผ่านการโคงานอีกมากมายถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปฮะออกแบบตึกเสร็จปุ๊บโพสต์ขายได้เลยนะครับมีคนซื้อไปเลยอย่างเงี้ยเจ๋งไหมฮะทำเป็น 3D ขึ้นมามีคนซื้อเลย นะครับของตกแต่งบ้านภายในดอกไม้แจกันต้นไม้อะไรเงี้ยวาดเสร็จขายได้เลยพอเห็นภาพไหมฮะเนาะเนี่ยคือสวรรค์ของนักออกแบบแล้วก็ โอกาสทางธุรกิจอีกมากมายเลยครับลองต่อยอดดูเนาะโอเคครับและก็สุดท้ายก็คือว่าข้อที่3ครับ ไอ้ NFT เนี่ยตอนเนี้ย มันจะมาแก้ไขเรื่องนี้ครับมันจะมีสิ่งที่คนนะครับไม่อยากจะเก็บเป็น physical คือหมายถึงว่าเก็บไปทางกายภาพคือจับต้องนะฮะมันมีของที่คนไม่อยากจะเก็บแบบจับต้องได้ ถ้าเป็นเก็บแบบดิจิตอลได้ก็คงดีอาทิเช่นอะไรครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ทุกวันนี้ไอ้พวกเอกสารราชการต่างๆกลับมาที่เรื่องที่ดินอีกทีนึงนะฮะทุกวันนี้ก็เริ่มมีแบบ คนที่พยายามจะทำเรื่อง tokenize นะฮะเขาเรียกว่า tokenize นะคือการทำให้มันแบบ การอ้างความเป็นเจ้าของด้วยการที่อ้างด้วยการเป็นเจ้าของตัวสินทรัพย์ดิจิตอลแทนนะตัวโทเค็นแทนเป็นตัวแทนของสินทรัพย์จริงๆนะครับ เนี่ยไอ้พวก paper กระดาษอะไรเงี้ยต้องมาเก็บโฉนดโอ้โหเก็บยากมากเนาะมันก็ใหญ่แล้วแถมแบบโอ้โห มันไม่สะดวกเลยใครมีโฉนดที่หลายๆฉบับเนี่ยก็โอ้โหเป็นห่วงเนาะหรือบางทีจะเอกสารราชการต่างๆเนี่ยพวกทะเบียนบ้านสำเนาต่างๆอะไรพวกบัตรประชาชนโอ้จุกจิกวุ่นวายมากมายเนี่ย ลองคิดดูว่าต่อไปเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บเป็นรูปแบบ NFT ได้ล่ะ คือหมายถึงว่ามีการตรวจสอบได้เลยว่าเฮ้ยเราคือเจ้าของโฉนด เจ้าของทะเบียนบ้านนี้ เจ้าของบัตรประชาชนนี้ เจ้าของใบนู่นนี่นั่น ที่แท้จริงนะครับ หรืออย่างประกาศนียบัตรทุกวันนี้ผมเริ่มเห็นข่าวแล้วว่ามีบางโรงเรียนบางมหาลัยในเกาหลีเนี่ยเขาแจกประกาศนียบัตรเป็น NFT อย่างเงี้ย ทุกวันนี้เพื่อนๆใบที่ประกาศเรียนจบนี่ยังเก็บกันอยู่ไหมฮะ อาจจะหาไม่เจอแล้วนะฮะเนาะแล้วก็ได้แกะกรอบว่าจบโหใครสมัครงานนี่ก็ต้องเก็บไว้ช่วงสมัครงานนะฮะ แต่ลองคิดดูว่าต่อไปเนี่ยเวลาไปเรียนอะไรต่างๆเนี่ยได้ประกาศนียบัตรมาเยอะแยะนะทุกวันนี้อาจจะไปเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆได้มาแล้วก็เก็บลำบากเนาะจะไปโชว์ใครก็ลำบากโอ้โหมันยังไงต้องมาสแกนหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่งไฟล์นะคนที่ผลิตเฮ้ยคนที่เป็นโรงเรียนเนี่ยเขาก็อยากจะทำให้มันสวยๆเขาอยากทำเป็นกระดาษดีๆแต่ว่าให้รู้สึกว่ามีคุณค่าทางจิตใจแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเอาอันเนี้ยไปใช้เนาะไปโชว์ไปนู่นนี่นั่นแต่มันก็ลำบากนะฮะในการเก็บในการเอาไปใช้แต่ต่อไปถ้ามันเก็บในรูปแบบ NFT เนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับลองคิดตามดูนะแล้วเพื่อนๆลองต่อยอดดูว่าเฮ้ยอะไรล่ะที่เราเป็นแบบของที่ให้ลูกค้าก็ได้นะครับที่ลูกค้าอาจจะไม่อยากเก็บในรูปแบบ physical ทางกายภาพเขาอยากจะเก็บเป็นอะไรที่เป็นดิจิตอลแล้วอ้างอิงได้ว่าเขาคือเจ้าของแน่ๆแล้วก็ถูกส่งมาจากต้นฉบับที่แท้จริงแน่ๆนะครับลองไปต่อยอดดูนะครับ โอเคครับก็น่าจะได้อะไรพอสมควรเนาะนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะที่ดูคลิปนี้จนจบเนี่ยก็น่าจะได้ไอเดียในการทำในการไปต่อยอดคิดไอเดียทางธุรกิจเพิ่มเติมหรือว่านักออกแบบคงจะเห็นโอกาสมหาศาลแล้วนะครับนะโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามบ๊ายบาย